น้องออส
ฮะ
ถามจริงๆอ่ะ ไม่คิดจะช่วยกันบ้างเลยเหรอ ทำตัวเป็นพลเมืองดีบ้างเซ่โตจนเลียตูดหมาไม่ถึงแล้วอ่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่โตจนสุนัขเลียก้นหมาไม่ถึงแล้ว ไม่ใช่อีกโตจนหมาเลียก้นไม่ถึงแล้ว ถูกแล้ว
อ้าว นี่ การเป็นพลเมืองดีนะ เขาทำกันที่ไหนก็ได้
ทำไม่เป็นหรอก ไม่เคยทำหรอกไหนลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
โอ้อะพี่บ๊อบจัด
ฮะ
จัด
อ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวโม่ให้ดู
อะไรโม่
อ้าว demo
อ๋อ
demo
demo โอเค
แน่
demo
ทำกันอย่างนี้
demo
นี่บนโต๊ะนี่ทำอย่างนี้เห็นป่ะนี่เห็นไหม ปัดฝุ่นออกให้หมดก่อนเข้าใจป่ะ นี่เห็นไหม ฝุ่นน้องเราเลย